แบงก์ชาติก็บอกว่าคิดแบบนั้นก็อาจจะไม่แฟร์กับลูกหนี้สักเท่าไหร่นะครับก็คิดเฉพาะส่วนที่ ผิดนัดชำระแล้วกัน
จะดีต่อลูกหนี้แต่ก็จะทำให้รายได้ของแบงก์ลดลงนะครับคุณต้นครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คุณต้นครับ แบงก์ชาติมีการเปลี่ยนวิธีคิดดอกเบี้ยหรือเปล่าเห็นมีข่าวมานะคุณต้นช่วยขยายความหน่อยนะครับเราจะได้รู้ว่ามันจะต้องส่งผลกระทบต่อกลุ่มแบงก์โดยรวมยังไงบ้างอะไรคือของใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากของเดิมครับคุณต้นครับ
ครับ ครับ ครับก็จะมี2ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะครับในกรณีที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับ
อืม
เดิมนะครับ เขาจะคิดดอกเบี้ย เหมือนกับเบี้ยปรับนะครับบนตัวของ ยอดหนี้ที่คงเหลือทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็บอกว่าคิดแบบนั้นก็อาจจะไม่แฟร์กับลูกหนี้สักเท่าไหร่นะครับก็คิดเฉพาะส่วนที่
ครับ
ผิดนัดชำระแล้วกันนะครับสมมุติว่างวดนี้เราต้อง ชำระ 20,000 นะครับเราก็ผิดนัดชำระไปนะครับเดิมเนี่ยเขาอาจจะคิดบนยอดหนี้เดิม ยอดหนี้ที่คงเหลือทั้งหมดอาจจะสักล้านนึงอย่างเงี้ยนะครับสมมติเขาก็คิดบนยอดนั้นเลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปคิดบน penalty บนยอด 20,000 ที่เราผิดนัดแทนนะครับตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่า รายได้ดอกเบี้ยจากเบี้ยปรับก็อาจจะลดลงค่อนข้างมากนะครับ ประเด็นที่ 2นะครับ
อืม
ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับก็คือ เดิมเนี่ยดอกเบี้ยปรับนะครับเขามี penalty rate สูงสุดอยู่ที่ 15% นะครับอันนี้เนี่ยแบงก์ชาติก็ให้ปรับใหม่นะครับว่า ให้เป็น เบี้ยปรับเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยตามสัญญาเดิม ไม่เกิน
อืม
3% นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเดิมเนี่ยสมมติว่าเราผิดนัดชำระหนี้นะครับเดิมเราอาจจะจ่ายอยู่
ครับ
5% นะครับ ดอกเบี้ยตามสัญญา 5% พอเราผิดนัดชำระแบงก์ก็อาจจะปรับให้เป็นเบี้ยปรับ 15% นะครับแต่คราวนี้เนี่ย
ครับ
แบงก์ชาติบอกไม่ได้ละ 15% อาจจะสูงไปนะครับให้เป็น5บวก3เป็น 8% แล้วกันนะครับเบี้ยปรับก็ลดลงมานะครับ
อ๋อ ครับ ของใหม่เบี้ยปรับบวกได้ไม่เกิน
สอง
3% จากอัตราที่ลูกหนี้ต้องจ่ายเดิมใช่ไหมครับ
ดอกเบี้ยสัญญาเดิม ครับครับ
ไม่ใช่พุ่งมาพรวดทีเดียวปรับ 15% เลย นะ
ครับ
นะอันเนี้ยฟังดูแล้วทั้งสองข้อเนี่ยจะดีต่อลูกหนี้แต่ก็จะทำให้รายได้ของแบงก์ลดลงนะครับคุณต้นครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เริ่มใช้เมื่อไหร่ครับเนี่ยเริ่มใช้เมื่อไหร่
<laughs> ปีหน้านะครับน่าจะเป็นเมษาปีหน้านะครับ
ครับ เมษาปีหน้านะครับเมษาปีหน้านะครับเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญครับเชิญ
ครับ กับอีก ครับครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ต่อไปนี้นะครับ เราเวลาเราผิดนัดชำระหนี้แล้วกลับมาชำระเนี่ยเขาจะไปตัดต้นเดิมก่อน นะครับของเดิมเนี่ยเวลาเราผิดนัดชำระนะครับ เขาก็จะไปตัดดอกเบี้ยกับเบี้ยปรับก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ตัดต้นนะครับหรือว่า
ครับ
อาจจะเหลือไปตัดต้นน้อยลักษณะประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ของแบงก์ชาติให้คำนวณใหม่นะครับก็คือว่าสมมติเราค้างไป2งวด เราจ่ายคืนไปงวดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปตัดทั้งต้นและดอกของงวดที่1ก่อน
อืม
นะครับ
อืมอืม
ไม่ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยเขาก็จะไปตัดดอกอย่างเดียวนะครับตัดดอกตัดเบี้ยปรับถ้ามีเหลือค่อยไปตัดต้นของงวดที่1นะครับแต่คราวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับก็คือไปตัด ต้นของงวดที่1ด้วยนะครับมันก็จะทำให้ตัวของ เขาเรียกว่า เบี้ยปรับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
NPL ก็เกิดขึ้นได้ยากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับประมาณนั้น
ครับ ดีต่อลูกหนี้แต่จะทำให้รายได้ของแบงก์มีโอกาสลดลงนะครับนะ
ดีครับ ครับถูกต้องครับ